เชลซีจ่อต่อสัญญากัลลาเกอร์ สเตอร์ลิงลุ้นสองรางวัลประจำเดือน โทนี่เลือกแล้วซบอาร์เซนอล สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับ ติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับ มาเช้านี้มีอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างนะครับผมก็ก่อนจะไปเริ่มผมทำเป็นตอนๆไว้ให้ข้างล่าง สามารถกดที่ description ข้างล่างได้เลย สามารถกระโดดไปกระโดดมาดูตอนที่สนใจ หรือว่าจะดูจนรวดเดียวจบก็ทำได้เหมือนกันฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วสำหรับใครที่มาดูครั้งแรกนะครับผมหรือคนที่ดูแล้วยังไม่ได้กด subscribe กันฝากกด subscribe กันด้วยนะครับผมพา Bordinmee ไปหมื่น sub หน่อยอยู่ในมือทุกคนแล้วนะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมอ่ะ โอเคก่อนจะไปเริ่มนะครับผมขอฝากไปด้วยเลยกับอันนี้นะครับ A Ray of Sunshine นะใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษนะครับผมก็ทักไปได้เลยทั้งแฟนเพจแล้วก็ ไลน์ แอดติดตามได้ใน TikTok Instagram แล้วก็ในเว็บไซต์ A Ray of Sunshine ฝากไว้ด้วยนะครับโอเคมาเข้าเรื่องของเรากันเลยแล้วกันวันนี้ข่าวข่าวไม่เยอะมากนะครับผมก็เริ่มกันที่ข่าวของราฮิมสเตอร์ลิงก่อนนะครับผมเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะก็ ฟอร์มในเอ่อจริงๆ ฟอร์มทั้งซีซั่นนี้เนี่ยโอเคเลยนะแต่ในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยโดดเด่นมากจนได้ลุ้นสองรางวัลเลยนะครับผมเริ่มที่รางวัลแรกก็นั่นก็คือ Player of the Month นะอ้าวใครที่อยากจะให้การเขาเรียกนะอยากจะสนับสนุนอยากจะให้สเตอร์ลิงไปเป็นเอ่อไปเป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนพฤศจิกาก็กดไปโหวตได้นะครับผมและ นอกจากฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีแค่สเตอร์แบบแค่นักเตะรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนแค่อย่างเดียวมีลุ้นรางแบบลูกยิงยอดเยี่ยมประจำเดือนด้วยนะครับผมนั่นก็คือลูกที่เพิ่งยิงใส่นิวคาสเซิลไปนะครับผมที่เป็นฟรีคิกเลยนะก็ทำฟาวโดนทำฟาวแล้วก็ลุกขึ้นมายิงฟรีคิกเองนะครับผมก็ยิงเข้าไปนะแล้วก็สวยแหละสวยแหละถูกป่ะก็ในซีซั่นนี้เนี่ยนอกจากจะเลี้ยงนอกจากจะยิงอ้าวยังมีลูกทีเด็ดเป็นลูกฟรีคิกอีกด้วยนะอ้าวก็เดี๋ยวรอดูว่าจะได้โหวตจะได้กี่รางวัลแล้วกันในช่วงในของเดือนพฤศจิกายนนะครับผมสำหรับลาฮิมสเตอร์ลิงนะหรือว่าจะไม่ได้เลยอาแต่อย่างฟอร์มแบบนี้มันน่าจะต้องได้สักอันสักรางวัลนะอ่ะก็ไปรอลุ้นกันแล้วกันนะครับ โอเค จริงๆเนี่ยเมื่อวานเนี่ยผมทำไลฟ์ไปเนาะเป็นเรื่องอนาคตของอย่างเริ่มที่คนนี้ก่อนนะครับผมก็เมื่อวานเนี่ยมีพูดถึงหกแข้งหกแข้งเลยนะครับผมมีก็ห้าแข้งหลักๆที่เล่าให้ฟังไปนั้นซึ่ง สองแข้งที่เราจะพูดถึงเนี่ยก็คืออยู่ใน list ที่เล่าไปเมื่อวานด้วยนะครับผมอันนี้เนี่ยเริ่มที่อาร์มาโดโบยาก่อนอันนี้เนี่ยรายงานจาก London First นะครับผมเป็น Account ใน Twitter นะครับผม X ปัจจุบันเนาะเขาบอกว่า แมวมองแล้วก็ฝ่ายวิเคราะห์ Data ข้อมูลของเชลซีนะครับผมได้ทำงานร่วมกันกับโจชิลพอลวินเซลลี่แล้วก็ลอเรนซ์จวตนะครับผมได้สรุปว่าโบยานะครับผมแล้วก็อีกคนนึงนั่นก็คือโนนี่มาดูเอเก้นะครับผมอยู่ในกลุ่มนักเตะที่พรสวรรค์มีพรสวรรค์ชั้นยอดเลยนะครับผมแล้วก็พิจารณาจากตัวชี้วัดแล้วก็ผลงานต่างๆนะครับผมผลวิจัยอะไรออกมาเนี่ยเขาบอกว่า พอรวมกันมาแล้วเนี่ยถือว่าอยู่ในฟอร์มที่น่าผิดหวังนะครับผมโดยเฉพาะการลงเล่นของ มาดูเอเก้ด้วยเหมือนกันนะโอ้โหแบบวิเคราะห์ฟอร์มมาแล้ววิเคราะห์ความสามารถมาแล้ว Data อะไรต่างๆมาแล้วแต่พอมาใช้งานจริงๆน่าผิดหวังนะครับผมเขาบอกว่า ฝ่ายวิเคราะห์ของเชลซีนะครับผมได้ แนะนำทีมนะครับผมให้โบรย่าแล้วก็มาดูเอเก้เนี่ยแบบมีการพูดถึงแนะนำได้แนะนำสองแข้งเนี่ยให้กับผอ.กีฬานะครับผมมาโดยตลอดเลยแต่พอโปเชตติโน่ได้มาใช้งานทั้งสองคนจริงๆนะครับผมกับเลือกที่จะไม่ค่อยได้ใช้งานซะมากกว่านะครับผมซึ่งทั้งสองคนนี้เนี่ยทั้งโบรย่าแล้วก็มาดูเอเก้เนี่ยอาจจะถูกพิจารณาอนาคตในช่วงซัมเมอร์ก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะไม่รู้ว่าถึงจะขนาดขายขาดหรือเปล่าหรือว่าจะปล่อยยืมตัวอ้าวก็เดี๋ยวต้องรอดูกันแต่มาดูเอเก้เนี่ย ลงมาก็ไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่ชั่วโมงการลงเล่นก็ยังน้อยอยู่ด้วยเหมือนกันนะอ้าวก็เดี๋ยวต้องรอติดตามแหละว่าทีมของทีมงานของพอชแล้วก็โปเชติโน่เองเนี่ยจะช่วยจัดการเรื่องนี้ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่อีกคนนึงเมื่อวานที่พูดไปด้วยเหมือนกันนะครับผมอย่างคอนเนอร์กาลาเกอร์นะอันนี้ในรายงานจากดีนโจนของทีมทอล์กนะครับผมบอกว่าเชลซีเนี่ยกำลังมองหาถึงความเป็นไปได้ในการเจรจาสัญญาใหม่นะครับผมกับคอนเนอร์กาลาเกอร์นะซึ่งแหล่งข่าวได้ระบุถึงความเป็นไปได้มากขึ้นนะเพราะว่าคอนเนอร์กาลาเกอร์เนี่ยอยากจะอยู่ที่เชลซีต่อไปนะครับผมด้วยเงื่อนไขใหม่แล้วก็อาจจะบรรลุข้อตกลงกันภายในสิ้นปีนี้ก็เป็นไปได้นะครับผมแต่ก็เข้าใจว่าการเจรจาใหม่สัญญากับกาลาเกอร์เนี่ยจะต้องเขาบอกว่าอาจจะต้องมีการพูดคุยกับเชลซีนะครับผมแล้วก็สัญญาใหม่จะทำให้กาลาเกอร์เนี่ยแน่ใจว่าเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ของทีมได้อย่างแน่นอนนะก็ จริงๆเมื่อวานพูดไปแล้วใน ในไลฟ์เมื่อวานนะบอกว่าเออมันมีการค้านกันอยู่แหละระหว่างแบบ เฮ้ยโปเชติโน่จะมีสิทธิ์ขาดมากขึ้นหรือเปล่าหรือว่าสิทธิ์ขาดเนี่ยยังเป็นลอเรนซ์ สจวตพอลวินสแตนลีย์รวมถึงเบดาเอ็กบาลีด้วยเนาะก็ถ้าสมมติว่าคอนเนอร์กาลาเกอร์เนี่ยได้มีการต่อสัญญาเกิดขึ้นแสดงว่าโปเชติโน่เนี่ยอาจจะมีบทบาทในตลาดแล้วก็เรื่องของการซื้อขายนักเตะเรื่องของการเก็บนักเตะไว้มากขึ้นด้วยเหมือนกันนะอ่ะเพราะฉะนั้นรอติดตามกันรอติดตามกันแล้วกันนะครับผมว่ากาลาเกอร์เนี่ยจะได้ต่อสัญญาภายในปีนี้ตามข่าวเลยหรือเปล่าเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ โอเคเอาก่อนจะไปที่สองข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังอยู่ตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะโอเคข่าวต่อไปนะครับผมสั้นๆจากโรมาโน่นะครับผมมันเนี้ยบอกว่าอีวานโทนี่เนี่ยเป็นตัวเลือกที่เป็นไปได้มากที่สุดสำหรับอาร์เซนอลนะครับผมแล้วก็โทนี่เนี่ยอยู่ในลิสต์เป้าหมายของทั้งเชลซีแล้วก็อาร์เซนอลนะแต่เชลซีเนี่ยไม่ได้เชื่อมั่นเกี่ยวกับโทนี่เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกนะนักเตะเนี่ยอาจจะมีความอยากไปอาร์เซนอลมากกว่าด้วยซ้ำไปนะอ่ะซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นก็ bye bye <laughs> ก็ต้อง bye bye เพราะว่าเพราะว่าแบบถ้าใจไม่มาอยู่กับเราก็รีบแบบทู่ซีไปก็เท่านั้นเนาะก็ฉะนั้น ถ้ามุดไปอาร์เซนอลจริงๆเราก็จะได้ไปมีเวลาไปทุ่มกับเอ่อวิกเตอร์โอซิมเฮมก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะก็เดี๋ยวต้องรอติดตามกันแหละว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าอ่ะอย่างเดวิดออนสตีนเนี่ยพูดมาตลอดเลยเคยพูดครั้งนึงแล้วกันอ่ะเคยพูดครั้งนึงแล้วกันว่าอายุด้วยและฟอร์มการเล่นด้วยค่าตัวด้วยเงี้ยมันไม่สมเหตุสมผลกันเท่าไหร่เนาะก็ถ้าไปอยู่อาร์เซนอลก็อาจจะดีก็ได้นะเพราะว่าขาดขาดกองหน้าสไตล์แบบนี้ด้วยเหมือนกันนะอ่ะก็ต้องรอดูกันต้องรอดูกันถ้าเป็นแบบนี้ถ้าโทเลือกโทนี่โทเลือกว่ะโทนี่เลือกอาร์เซนอลด้วยเนี่ยมันก็อาจจะทำให้โอกาสที่จะมาเชลซีปิดตัวลงก็ได้เหมือนกันนะอ้าวก็รอติดตามมาต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคอ่ะทิ้งท้ายกันที่ข่าวของคนนี้หน่อยนะครับผมอันเดซานโตสนะอันนี้เนี่ยรู้อยู่แล้วใน สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหจะดึงกลับจะดึงกลับนะครับผมรายงานจากโรมาโน่เนี่ยบอกว่าเชลซีเนี่ย เตรียมที่จะเรียกซานโตสกลับมาในช่วงเดือนมกรานะครับผมซึ่งเขาไม่มีความสุขกับสถานการณ์ยืมตัวที่ฟอเรสต์เลยนะครับผมแล้วก็ได้มีการตัดสินใจเบื้องต้นแล้วแต่ตอนนี้เนี่ยรอเรื่องทำอย่างทำอย่างเป็นทางการเท่านั้นเองในสัปดาห์ถัดไปนะถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมเช่นเดียวกันกับไซมอนจอห์นสันของ แอตติก ยู เค นะพูดเหมือนกันนะบอกว่าเชลซีจะเรียกซานโตสกลับมาจากการยืมตัวที่ฟอเรสต์ในช่วงเดือนมกรานะครับผมซาสบวกเนี่ยเป็นหนึ่งในสโมสรที่ให้ความสนใจซานโตสนะครับผมในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังนะแต่เชลซีเนี่ยอาจจะต้องยกเลิกสัญญาหนึ่งในเจ็ดคนนะครับผมที่ออกไปยืมต่างแดนก่อนนะครับผมอ่ะเนี่ยนี่หนึ่งในอันนี้ประมาณสี่คน นะครับผมอ่ะตอนนี้เนี่ยก็มีเกป้าใช่ไหมเออเกป้าเอ่อลูกากูใช่ไหมแล้วก็ อันเจโลไหนจะมีอ่าโมเรล่าโมเรล่าอีกนะครับผมโมเรล่าฮาคิมซีเยกหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแล้วก็มี มีคนอื่นอีกไหมเออจำไม่ได้เนี่ยอยู่ประมาณ หกเจ็ด คนตอนนี้นะครับผมซึ่งมันครบโควต้าแล้วนะครับผมแล้วก็เนี่ยเอ่อนิซ่าคินเซล่านะครับผมก็พูดในเรื่องแบบเดียวกันนะเขาบอกว่า คาดว่าเชลซีเนี่ยจะเรียกซานโตสกลับมานะครับผมจากการยืมตัวที่ฟอเรสต์ในช่วงเดือนมกราซึ่งกฎใหม่ของฟีฟ่าเนี่ยนักเตะสามารถออกไปยืมตัวต่างแดนในทีมนึงเนี่ยได้แค่เจ็ดคนเท่านั้นต่อฤดูกาลนะครับผมและเชลซีเนี่ยปล่อยออกไปครบโควต้าแล้วนะครับผมซึ่งทำให้จำกัดตัวเลือกของซานโตสเนี่ยที่จะออกไปยืมตัวในช่วงในในมันอยู่แค่แค่อังกฤษเท่านั้นนะครับผมซึ่ง ก่อนหน้านี้เนี่ยปอร์โต้ก็เป็นหนึ่งที่สโมสรที่ให้ความสนใจนะครับผมแต่พอนี้มันได้แค่พรีเมียร์ลีกเท่านั้นก็เลยต้องปล่อยไปนะครับผมแล้วเชลซีเนี่ยอาจจะยกเลิกการยืมตัวนักเตะต่างแดนที่ออกไปยืมตัวต่างแดนเนี่ยอย่างน้อยคนหนึ่งนะครับผมแต่อาจจะโดนบทลงโทษอะไรต่างๆด้วยนะซึ่งอย่างที่บอกคนที่ถูกจะมีสิทธิ์ที่จะถูกเรียกกลับมาที่สุดนั่นก็คือเอ่อคนนี้นะครับผมเดียโกโมเรล่านะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ลียงลงเล่นไปแค่เจ็ดสิบห้านาทีเท่านั้นนะครับผมแต่เชลซีเนี่ยอาจจะต้องเสียต้องจ่ายค่ายืมตัวคืนไปด้วยนี้ที่ สองจุดห้า ล้านปอนด์นะครับผมแล้วก็มีการพูดถึงว่าเป็นเรื่องน่าผิดหวังมากนะครับผมที่ สามในเจ็ดคนน่ะนั่นก็คือเกป้าลูกากูรวมถึงฮาคิมซีเยกเนี่ยที่ถูกปล่อยยืมออกไปเนี่ยมันเสียโควต้าฟรีๆนะเพราะว่าอยากจะขายแต่ขายไม่ออกด้วยเหมือนกันนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวต้องรอดูแหละว่าจะเป็นใครที่จะถูกเรียกกลับมานะแต่ทั้งลูกากูซีเยกแล้วก็รวมถึงเอ่อรวมถึงเกป้าด้วยเนี่ยก็ทำผลงานได้ดีกับการยืมตัวที่ที่เป็นสถานะของทีมใหม่อยู่ตอนนี้นะครับผมอ่ะเกป้าก็ทำได้ดีเป็นมือหนึ่งใช่ไหมเป็นมือหนึ่งของชุดขาวเอ่อเรอัลมาดริดนะครับผมอ่ะคิมซีเยกนี่เหมือนกันยิงไปสองลูกยิงใส่แมนยูไปอ่ะถูกปะก็ฟอร์มดีลูกากูด้วยเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นอ่ะก็เตรียมขายแหละสามคนนี้นะครับผมเราแบบส่งไปยืมส่งไปยืมแบบชิมลางก่อนแล้วกันก็ประมาณนั้นก็ต้องรอดูต้องรอดูว่าซานโตสเนี่ยถ้ากลับมาจะมีการดึงโมเรล่ากลับมาหรือเปล่าหรือว่าจะปล่อยยืมในพรีเมียร์ลีกต่อไปในอังกฤษต่อไปนะก็เดี๋ยวต้องรอติดตามกันแล้วกันนะครับ โอเคอ้าวก่อนจะจากกันไปนะครับผมขอฝากไปด้วยเลยกับ Array of Sunshine นะใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษนะครับผมก็ทักไปได้เลยทั้งแฟนเพจแล้วก็ ไลน์ แอดติดตามได้ใน TikTok Instagram แล้วก็ในเว็บไซต์ Array of Sunshine ฝากไว้ด้วยนะครับโอเคอ่ะแล้วนั่นนะครับผมก็เป็นทั้งหมดของ Bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะโอ้โหวันนี้ข่าวก็แน่นอยู่นะกันนะอาคิดเห็นยังไงนะจะต่อสัญญากัลลาเกอร์ได้หรือเปล่าลองแชร์มาดูนะครับผมแล้วก็ราฮิมสเตอร์ลิงคิดว่าจะได้สองรางวัลเลยหรือเปล่านักเตะยอดเยี่ยมนะครับผมแล้วก็ประตูยอดเยี่ยมหรือเปล่าลองแชร์มาดูนะแล้วก็อีวานโทนี่ถ้าเลือกอาร์เซนอลอ้าวเราก็ไปโอซิมเฮมได้เหมือนกันนะอ้าวคิดว่ายังไงก็ทิ้งคอมเมนต์ไม่ได้เหมือนเดิมเราอ่านคอมเมนต์และตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย